วันนี้จะใช้รูปคุณสไปบาบาบิแล้วก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะเราตาแดงเนาะเป็นหนึ่งในอาการของโควิด
Fantastic Four
เป็นอีล่องหนเนาะใน Fantastic Four สวัสดีค่ะพบกับสายชนและนี่คือ chokchon.studio ค่ะ วันนี้นะคะมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาสอนค่ะ ก็คือจะมาสอนรีทัชผิวแบบเนียนกริบแบบไม่โป๊ะนั่นเองสำหรับการรีทัชผิวเนี่ยจริงๆแล้วว่าแอปพลิเคชันต่างๆมันก็ทำได้แล้วเนาะแต่ในความคิดส่วนตัวของเราเราว่ามันโป๊ะไปนิดนึงคือเทคนิคของการรีทัชผิวอ่ะมันจะทำการเบลอผิวใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันอ่ะมันไม่สามารถเลือกจุดที่จะเบลอได้คือมันจะเบลอไปหมดเลยอ่ะยิ่งถ้าเราปรับเนียนมากๆเนี่ยไอ้พวกร่องคิ้วร่องจมูกร่องแก้มร่องคางอะไรอ่ะมันจะเบลอไปหมดเลยก็รับบทเป็นตำนานรักดอกเหมยตูนะคะ แต่อันนี้เราไม่รู้นะว่าแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้มันแบบพัฒนาไปไกลถึงไหนแล้วสำหรับคนหัวโบราณอย่างเราบางแอปนั้นอาจจะเลือกเฉพาะจุดได้ก็ลองไปหาใช้กันดูนะคะแต่เราว่าทำใน Photoshop มันเสถียรกว่าวิธีที่เราจะสอนเนี่ยเป็นวิธีที่เราใช้จริงๆนะคะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะเท่ากับว่ามาเปิดเผยความลับให้ทุกคนได้รู้กันไปเลยค่ะวันนี้จะใช้รูปคุณสไปบาบาบินะคะนางก็เป็นเพื่อนของเราเองค่ะเราได้ทำการขอรูปนางมาเป็น case study ในวันนี้นะคะก็เสมือนว่าเป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเองนะคะ <laughs> โอ้ยร้ายอ่ะโอเคค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปที่ Photoshop กันเลยค่ะและนี่ก็เป็น Photoshop นะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้อง Import รูปของ Sprite เข้ามาในโปรแกรมก่อนค่ะโดยไปที่ไฟล์ Open นะคะแล้วก็รูปนี้ค่ะ แล้วก็ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะคะเราจะได้เห็นตาแดงเนาะเป็นหนึ่งในอาการของโควิด มือใครก็ไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้รูปนี้ใช้ไม่ได้ไฟล์ Open แล้วก็ รูปนี้เนาะแม่เนาะ
ได้ได้
เป็นจริตแบบว่าห่อไหลให้น้ำหนักเหมือน38คือขั้นตอนแรกในการรีทัชรูปเนี่ยเราจะต้องรีทัชโครงสร้างเหมือนหมายถึงเราต้องเก็บส่วนเกินก่อนอะ โดยการใช้เครื่องมือนี้ฟิลเตอร์นะคะ Liquify ค่ะ เหมือนเครื่องมือตุงรูปเหมือนในแอปอะเราแนะนำขั้นตอนนี้ให้แบบทำให้น้อยที่สุดอะให้เก็บส่วนเกินจริงๆอะไม่ใช่แบบว่าเก็บจนแบบรูปหน้ามันเปลี่ยนไปหมดอะต่อไปก็จะมีส่วนเกินแค่ ตรงเนี้ย แล้วผมตรงนี้รีบไปเนาะ รีบไปโรงเรียนแล้วก็ต้องทำให้มันฟูขึ้นนิดนึง นางไปปลูกผมมานะแม่ ดูสิ
ปลูกแค่ผมใช่ไหม
ตอนเด็กๆอาจจะปลูกฝีแล้ว ประมาณนี้นะคะหน้าสไปแบบสวยอยู่แล้วอะเก็บนิดนึงพออย่างที่บอกอะอย่าบีบจนเกินไปอะไม่งั้นมันแบบมันจะเบี้ยวแล้วมันจะดูไม่แพง โอเคประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ ต่างเยอะอยู่เนาะ ต่อไปนะคะเรามารีทัชผิวกันเลยค่ะเรามาซูมดูค่ะเรามาซูมดูจุดที่เป็นจุดบกพร่องแบบฉกรรจ์ <laughs> น่ากลัวเนาะ <laughs> พอมาใกล้ๆแล้วน่ากลัว เรามาดูจุดบกพร่องที่มันฉกรรจ์ก่อนอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้เครื่องมือ Healing Brush Tool ก่อนได้นะคะก็คือเครื่องมือนี้ค่ะ เครื่องมือนี้นะคะจะสอนเต็มๆแล้วใน EP 3 นะคะก็ไปหาย้อนดูกันได้ตอนที่แคนดี้มาค่ะเราก็จะเลือกจุดที่มันแบบว่าฉกรรจ์นิดหนึ่งนะคะที่มันเห็นชัดๆเลยอะ โอเคเริ่ม มาค่ะ เก็บจุดด่างดำก่อนนะคะ ระวังเส้นผมเลยนะใช้เครื่องมือเนี่ยอย่าให้ไปโดนเส้นผมนะไม่งั้นแบบว่าพุชเกิงพุชกลาง พวกไฝพวกกระติ่งเนื้อติ่งอะไรก็ตามก็เก็บให้หมดนะคะด้วยเครื่องมือนี้ก่อน ขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือมาที่หน้าต่าง layer นะคะเราจะก๊อป layer อันเนี้ยให้เป็น3 layer ค่ะโดยการกด Ctrl J แล้วก็ Ctrl J อีกรอบนะคะเป็นการ Copy layer ขึ้นมาเราจะทำการเปลี่ยนชื่อ layer ต่างๆนี้นะคะเพื่อ กันงงตอนทำงานนะคะโอเคแล้วก็ double click ค่ะแล้วก็เปลี่ยนเลย อันแรกเป็น01อันที่2เป็น02ค่ะ แล้วก็อันที่3เป็น03 double click นะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะเสร็จแล้วเนี่ยปิดตา layer ที่3ก่อนค่ะ ปุ๊บ คลิกที่ layer ที่2ค่ะ ไปที่ฟิลเตอร์ค่ะแล้วก็ blur ค่ะแล้วก็ surface blur ค่ะตึช ขั้นตอนนี้นะคะเราแบบสามารถปรับเนียนได้แบบสุดๆไปเลยค่ะโดยไม่ต้องแบบ worry อะไรเสื้อ โดยที่ไม่ต้อง worry อะไร อ่ะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ผิวมันดูปลอมเนาะเราต้องทำการลดความทึบของ layer นี้ก่อนนะคะโดยการมาที่ opacity ค่ะแล้วก็ใส่ไปสัก50
อ่า
สัก60ดีกว่า70ดีกว่าคุณแม่ <laughs> ขอลอง80 ประมาณนี้เนาะแม่เนาะประมาณ80เนาะ
สว่าง
พอเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆสตูดิโอจงรัก
อืม
ขั้นตอนต่อไปค่ะเรามาเปิดตาให้ layer ที่3ค่ะแล้วเราก็คลิกเลือกที่ layer 3ด้วยเราไปที่เครื่องมือยางลบนะคะตรงนี้ ตึชนะคะคลิกขวาเลือกขนาดแปรงยางลบให้แบบได้พอประมาณค่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกให้เป็น soft round ด้วยนะคะก็คือใช้ brush ของยางลบให้มัน soft ๆแบบไม่เอาคมแบบนี้นะเอาแบบ soft แบบนี้โอเคค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลบเฉพาะส่วนผิวของสไปนะแล้วเราก็จะเก็บแบบพวกขอบตาขอบจมูกขอบปากขอบทุกอย่างไว้หมดเลยอะเราจะลบแค่ส่วนที่เป็นสีเนื้อลบไปเลยค่ะแบบนี้ เว้นช่วงแบบไม่ลบทั้งหมดอะเพราะว่ายังอยากจะให้แบบรายละเอียดตารายละเอียดแบบคิ้วรายละเอียดแบบสันจมูกมันยังชัดอยู่ในขณะที่ผิวมันเนียนอะ
อ่า
คือตัวผิวมันจะเบลอใช่ไหมแต่ว่ารายละเอียดตาคิ้วสันจมูกปากคางอะไรมันยังจะชัดเจนอยู่ ส่วนผิวตัวเราก็จะใช้ brush ใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็ลบไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเว้นช่วงรอยของคางด้วยนะ แล้วก็ขอบจักแร้นี่ก็เก็บไว้นะ ไม่ให้ลบนะ ไม่งั้นมันจะปลอม เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่ามันแบบเกินไปมันเนียนเวอร์เกินไปอ่ะ เรามาที่ layer 2แล้วเราก็ปรับ opacity ลงอีกได้นะคะ เราว่าสัก60กำลังดี ประมาณนี้กำลังดีเนาะ เดี๋ยวเราจะลองปิดตาแบบ layer 1กับ layer 2ให้ดูนะ เนี่ยคือลบให้มันเหลือประมาณเนี่ย
Fantastic Four
เป็นอีล่องหนเนาะใน Fantastic Four
โลกหนอะไร
เป็นก้อนหินเหรอ แม่ ห้ามบูลลี่เพื่อนฉัน เนี่ยลองปิดตา layer 1กับ layer 2ดูนะ แล้วให้มันเหลือประมาณเนี้ย เห็นไหมคะว่าผิวจะเนียน แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ ยังคงคมชัดอยู่
อืม ไหนมี before ไหม before after ไหม
เราลองไปดู before กันนะคะ
อืม
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบโอเวอร์จนเกินไป
อืม
เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไป die cut ใช้ในการทำ artwork ทำโปสเตอร์ต่อได้เลยนะคะ จบแล้วค่ะวันนี้สำหรับใครที่อยากจะให้สอนอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ย สามารถเข้ามาเม้นคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกด sub ช่องไว้ด้วยนะคะ มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรา วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ คลิปหน้าจะสอนอะไรจะ talk อะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย วีขึ้นได้ยังวะ วันนี้ไม่มีแมวมายุ่งนะคะ เพราะว่าแมวอยู่นอกห้อง ก็เลยไม่มีใครมากวนนะคะ เบื่อเนาะ เบื่อสถานการณ์โควิดมากเลยเนาะ คือเราไม่ได้ไปไหนเลยอะไทม์ไลน์ชีวิตของเราก็คือแบบห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอน